I just can't let you go. Lord knows that I've tried to. You said I was the only one. No one likes being lied to. You made this mess and left me with the pieces.
สวัสดีค่ะ วันนี้ไปพบกับน้องลิซ่า BLACKPINK กันค่ะ งานนี้ขาดตลาดชัวร์ค่ะ เมื่อลิซ่าสุดชิลนั่งดื่มน้ำส้ม คนแห่ไลค์ 5 ล้านเลยทีเดียวค่ะ ถือว่าเป็นภาพที่ฮือฮาที่สุดในชั่วโมงนี้เลยทีเดียวค่ะหนีไม่พ้นภาพของไอดอลสาวลิซ่า BLACKPINK ซึ่งก็ได้โพสต์ภาพลงใน IG ค่ะ เป็นภาพที่น้องลิซ่าใส่เสื้อสีส้มกำลังนั่งดื่มน้ำส้มอยู่ พร้อมยังลงภาพอีโมจิเป็นภาพส้มอีกด้วยค่ะ งานนี้ค่ะ ชาวบลิงกดไลค์กว่า 5 ล้านครั้งค่ะ ก่อนมีคนดังเข้ามาคอมเมนต์ รวมไปจนถึงเหล่าบรรดาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมจำนวนมากค่ะ โดยคาดว่าภาพดื่มน้ำส้มของน้องลิซ่าน่าจะเกิด Impact อย่างมาก น้ำส้มขาดตลาดอีกแน่นอนค่ะ หลังก่อนหน้านี้ลิซ่า BLACKPINK สร้างกระแสซอฟต์พาวเวอร์ให้สินค้าต่างๆขายดิบขายดี ไล่มาตั้งแต่กระแสลูกชิ้นยืนกินค่ะ หมูกระทะ ยาดมหงไทย ชุดผ้าถุงไทย ตำมะม่วง และนมหนองโพค่ะ